วิชาธรรม ชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ติกะ หมวด 3 วัฏฏะ วน 3 ฮ่า เมื่อวานน่ะไปดูคอนเสิร์ตสนุกมากเลย นี่อยากไปดูอีกรอบแล้วอะ
อะไรกัน เพิ่งดูไปหยกๆ อยากดูอีกแล้วเนี่ยนะวี
ใช่ ก็มันสนุกนี่นา
ฮ่า อยากดูแล้วก็ไปดูให้หายอยาก พอหายอยากแล้วก็อยากดูขึ้นมาอีก วนไปวนมา เป็นวัฏฏะเหมือนที่คุณครูเคยพูดไว้เลย
เอ๊ะ วัฏฏะงั้นเหรอ ใช่แล้ววี วัฏฏะแปลว่า วน หรือวงเวียน หมายถึงองค์ประกอบที่หมุนเวียนต่อเนื่องกันของภวจักรหรือสังสารจักร คือการเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆ มี3อย่าง คือ 1. กิเลสวัฏฏะ วนคือกิเลส หรือวงจรกิเลส ประกอบด้วยอวิชชา ความไม่รู้จริง ตัณหา ความอยาก และอุปาทาน ความยึดมั่น ถือมั่น อย่างเช่น วีเห็นภาพโฆษณาคอนเสิร์ต นักร้องที่ชอบ แล้วมีตัณหา มีความอยากดูเกิดขึ้น เกิดความยึดมั่น ถือมั่น ว่าเราต้องไปดูให้ได้ จึงต้องหาทางทำอะไรบางอย่าง เพื่อตอบสนองกิเลส งั้นกิเลสก็เป็นเหตุให้ทำกรรมใช่ไหมครับ ใช่แล้ว วงจรกิเลสเป็นเหตุให้เกิดวงจรต่อมา คือ 2. กรรมวัฏฏะ วนคือกรรม หรือวงจรกรรม ประกอบด้วย สังขารและกรรมภพ เมื่อกิเลสเกิดขึ้นทำให้เราเกิดเจตนาที่จะทำกรรมต่างๆ แล้วก่อกรรมทางกาย วาจา ใจ และเมื่อทำกรรมแล้วก็จะมีผลแห่งกรรมเกิดขึ้น คือข้อต่อไป 3. วิปากวัฏฏะ วนคือวิบาก หรือวงจรวิบาก ประกอบด้วยวิบากที่เป็นปัจจุบันได้แก่ วิญญาณ นามรูป สลายตนะผัสสะ เวทนา และวิบากที่เป็นอนาคตการ ได้แก่ อุปัติภพ ชาติ ชรา มรณะ เป็นต้น
แปลว่าที่เราเกิดมาเป็นอย่างทุกวันนี้ ก็เพราะวิบากแห่งกรรมของตัวเองใช่ไหมคะคุณครู
ใช่แล้วริน มนุษย์และสัตว์ เวียนตาย เวียนเกิด ในสังสารวัฏหรือภพภูมิต่างๆ ก็เพราะมีกิเลส กรรม และวิบากทั้งสามนี้ คือกิเลสเกิดขึ้นแล้วมีแรงผลักดันให้ทำกรรม ครั้นทำกรรมแล้วย่อมได้รับวิบากแห่งกรรม เมื่อได้รับวิบากกิเลสเกิดขึ้นอีกวนกันไปอย่างนี้จนกว่าจะตัดขาดได้ด้วยอรหัตตมรรค
อย่างนี้ก็แย่สิคะ ถ้าเราถูกกิเลสครอบงำให้ทำกรรมไม่ดีไปเรื่อยๆ ก็ต้องไปอบายภูมิ แค่คิดก็ขนลุกแล้วค่ะ
แล้วจะทำยังไงถึงจะหลุดพ้นไปจากวงจรเหล่านี้ได้ล่ะครับ ก็ต้องศึกษาข้อปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ครูจะอธิบายต่อหลังจากเลิกเรียนนะ ตอนนี้แยกย้ายกันไปเรียนได้แล้วครับ
ค่ะ